อย่าทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้ว สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับแม่น้ำส้มคนสวยสอนการแสดง ก่อนจะไปพบสาระดีๆ อย่าลืมไปกดติดตาม กดหัวใจ กดคอมเมนต์ แล้วก็กดแชร์ให้แม่น้ำส้มด้วยนะคะ คำว่าอย่าทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้ว นั่นก็หมายความว่าเมื่อคุณอยากจะเป็นนักแสดงที่ดี อยากจะเป็นนักแสดงมืออาชีพ คุณก็ต้องพร้อมที่จะทำตัวเป็นน้ำครึ่งแก้วอยู่ตลอดเวลา นั่นหมายความว่าพร้อมที่จะรับคำติ คำชม คำแนะนำแล้วการส่งเสริมต่างๆนานาจากคนรอบข้าง เพราะ เพราะอะไรนั่นหรอคะ เพราะการเป็นนักแสดงที่ดี ต้องรู้จักสังเกต ต้องรู้จักครูพักลักจำ แล้วก็ต้องรู้จักที่จะฟังเสียงรอบข้าง เพื่อเก็บมาเป็นความรู้และนำกลับมาพัฒนาตนเองอยู่อย่างสม่ำเสมอนะคะ เพราะว่าเมื่อเราไปกอง เราจะไปเจอคนหลากหลายมาก จะไปเจอครูอีกมากมายเลยค่ะ ครูของเราที่กองถ่ายมีเยอะมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นตักตวงให้เป็น ตักตวงให้ได้ค่ะ แล้วคุณจะได้ความรู้อย่างมากมายมหาศาลเลยค่ะ ฝากไว้นะคะ อย่าทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้วค่ะ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ